กว่าจะเป็นโฆษณาใน ที วี ซี หนึ่งตัวแค่สิบห้าวิต้องถ่ายทำกันขนาดไหนถ่ายโฆษณาตัวใหม่ ฟีโรเน่ Plus นะคะ Roll เอ หนึ่ง ช็อตสี่นะคะ take หนึ่ง เริ่มวันนี้นะคะนัทจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายโฆษณาของฟีโรเน่ค่ะ ว่ากว่าจะเป็นโฆษณาที่ on ที วี ซี แค่ แปด วิ สิบห้า วิเนี่ย จะต้องมีขั้นตอนแบบไหนยังไง และการถ่ายทำเนี่ย ต้องเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ล่าสุดนะคะ ทางฟีโรเน่ Plus ได้ตัดสินใจเป็น main sponsor ให้กับเวที Miss International Queen แล้วก็เวที Miss Tiffany ในปีถัดไปแล้วซึ่งในการประกวดเนี้ยเขาก็จะมีการ on ผ่านช่องฟรีทีวีก็ต้องมีการนำโฆษณาของตัวสปอนเซอร์นะคะ ไป on อยู่บนทีวี ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ใหม่มากๆนะคะ กับแบรนด์ออนไลน์ของฟีโรเน่เนาะนั้นไม่เคยมีคลิป ad โฆษณาที่สามารถ on ฟรีทีวีได้เลย วันนี้เราก็เลยต้องทำขึ้นมาใหม่ค่ะ และนางแบบของฟีโรเน่ Plus เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
นี่พี่นัทกำลังลงผิวเลย กินฟิโลเน่มันขาวไง
ชุดชมพูแบบนี้ เออ
ผิวขาวแบบนี้
ถือกล่องฟีโรเน่แบบนี้โยน
อะไรอ่ะ พี่นัทหนูลงตัวเพื่อพี่นัทแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันมีคืออันนี้มันเป็นรุ่นฟีโรเน่
เห็นไหมนี่
Plus ที่สุดของความละมุน แต่แล้วมันจะมีรุ่นฟิโลนายละมุนชายแป๊บหนึ่งปีหน้าเดี๋ยวออกแล้ว
งั้นหนูขอฟิโลนัวไปเลยแล้วกัน
ฟิโลนัวละมุนวัว
ละมุนวัว
อย่าเอาชุดพรีเซนเตอร์มาใส่เล่น
ชุดมันสวยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนางแบบของเราดีกว่าเพราะตอนนี้เขา on set แล้วมาค่ะตามเลย เมื่อกี้เป็นมุกนะคะ แต่ว่าพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ย ตอนนี้นั่ง on set แล้วค่ะ นี่น้องโยนี่ค่ะพรีเซนเตอร์ของเราเป็นไงบ้างลูกโยนี้ถ่ายโฆษณาฟีโรเน่
ดีมากเลยครับพี่ผลิตภัณฑ์มันดี
ใช่คือบอกอะไรอันนี้พี่ๆทีมงานนะมานั่ง test ไฟอยู่พรีเซนเตอร์ของเราอยู่ในห้องแล้วไปดูกันจริงๆแล้วไม่เล่นมุกแล้วไม่เล่นมุกแล้วมารินรดาธุรพันธ์โยชินะครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับบทบาท
รู้สึกตื่นเต้น อันนี้เป็นแบบวิดีโอโฆษณาแรกของฟีโรเน่เลยปะที่แบบว่า on ทีวี
โฆษณาแรกของฟีโรเน่เลย on ทีวีแล้วลูกโยเคยถ่ายโฆษณา on ฟรีทีวียัง
ยังค่ะ ก็คือเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ยังไง
ก็คือแบบว่าแม่บอกว่าเป็นคนเดียวที่ได้ถ่ายของฟีโรเน่แล้วก็รู้สึกกด่ดันวิ
ใช
on ทีวีด้วย อยากจะทำให้เต็มที่
แล้วเราเตรียมตัวดูแลตัวเองไงบ้างคะการที่จะมาถ่ายโฆษณาออกฟรีทีวีแบบนี้หลายขั้นตอนมาเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะมักมักหน้า
ย่อถืออยู่ขนาดนี้
รอเล่นแล้วก็สองเม็ดก่อนนอนนะคะเออ
เออก็คือพารา
ไม่ฟิโรเน่พลัส ฟิโรเน่พลัสสองเม็ดก่อนนอน
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยค่ะไม่ต้องทาครีมอะไรทั้งนั้น
เออ เคล็ดลับผิวสวยของลูกโย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ฝากน้องโยด้วยกับการถ่าย ad โฆษณาฟิโลเน่ซึ่งเอาจริงนะคลิปที่ on เนี่ยประมาณสิบห้าวิ แต่เราจะถ่ายกันอะสิบห้าชั่วโมง
ก็ถึงว่าแหละตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มวันนี้ชิวให้พี่นัทนิสาคนเดียวเลยค่ะ
โอเค แต่เดี๋ยวเราพาไปดูว่ากว่าจะมาเป็นโฆษณา ad หนึ่งตัว on จริงๆสิบห้าวิแต่ว่าเวลาถ่ายทำมันมันยาวกว่านั้นนะ
มีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะ
นี่แหละขั้นตอนโอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องโยแต่งตัวก่อน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจคือพอพี่นัทบอกเนี่ยก็เลยรู้สึกแบบต้องเตรียมตัวมาเป็นพิเศษเพราะว่าคือชีวิตหนึ่งอ่ะจะได้ถ่าย ที วี ซี มันคือยากมากๆค่ะก็อยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดค่ะ
Storyboard เราเลยเป็นยังไงคะพี่ลูกนุ่น
วันนี้เราจะถ่ายกันสองลุคก่อน
เออ
เนาะก็คือเปิดมาเนี่ยจะเป็นลุคน้องน้องโยแบบสวยก่อนลุคหนึ่งคือลุคสวยลุคสองคือสวยสวยอ่าเราเลือกไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ <laughs> คือสวยกับสวยมาก
ใช่สวยกับสวยมากก่อนลุคแรกก็คือเป็นสวยเนาะก็จะเป็นเหมือน feel แบบน้องก็จะเอ่อเรื่องเนี่ยมันจะเล่าว่าแบบไม่ว่าโยชิจะบทบาทไหนอ่ะก็คือโยชิอะก็จะยิ้มได้ทุกเวลาเพราะว่ามีฟิโลเน่อ่ะอันนี้คือภาพรวมใช่ไหมมีความแบบ
อ่า คืออยาก
ลิงก์กันนิดนึง
อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคำอ่ะที่ voice อยู่ในคลิปเนี้ย ต้องยื่นคอออก และหมายความว่ามันต้องผ่านการกรองรับรองแล้วนึกออกปะซึ่งเรายื่นคอออกกัน
อืม
สามเดือนกว่า
ใช่หลายรอบ
คือยื่นแล้ว reject กลับมาหนึ่งคำยื่นไป reject ช็อตเนี้ยว่าห้ามหมุนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยทั้งหมดสามเดือนนิดๆกว่าจะได้มาถ่ายทำวันนี้
สิบห้าวิทวน
ระหว่างรอน้องโยแต่งตัวนะคะเราลอง test test ไฟอยู่หน้ากล้องกันดีกว่า test ไฟค่ะ คือเอาจริงปะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันแก่เกินกว่าจะนั่งอยู่หน้าเซตแล้วหรือยังเดี๋ยวก็ขอดูหน่อยแต่ฉันก็กินฟิโลเน่นะแก นี่ไง เออ ไฟสวยมากบอกเลยนะว่าค่าทีม production ค่าทีมไฟทุกอย่างคือแบบเรื่องใหญ่ เดี๋ยวเราเลือกชุดกันคือเริ่มเนี่ยมันจะเป็นลุคเบาๆ
ค่ะ
พี่ว่า ชุดนี้ละกัน
เบายังเบาชัวร์
มันแสดงออกถึงความฟิโลเน่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะ soft ๆเป็นชุดเรียบๆดีไหม
ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าพี่นัทโอเคหนูก็โอเค
อันนี้คือหยิบมาเล่นๆหยิบมาขู่ อ่ะแค่นี้พอคนสวยจริงเนี่ยใส่เสื้อกล้ามสีขาวครีมก็อยู่ละ
โอเคเราเน้นคลีนนะคะใช่ปะคะ
เน้นคลีนใช่เดี๋ยวลบหน้าเลยลูก
เมื่อกี้แต่งตั้งสามชั่วโมง
<laughs> โอเคไปให้พี่โยเปลี่ยนชุดนะคะ ตอนนี้น้องโยก็เข้าเซตแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ดูหน้าผม makeup อีกสักรอบก่อนที่จะเริ่มอัดกัน ลุคแรกนี้นะก็อยากให้มีความเหมือนแบบ makeup น้อยมากๆเพื่อให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วคือทานฟิโลเน่แต่งหน้าเบาก็สวยได้อะไรแบบเนี้ยสีปากสีแก้มสีตาก็จะเป็นแบบมีความ natural มากๆ เพราะว่าความสวยอะเริ่มจากผิวที่เรียบเนียน makeup ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะ
หนูว่าหนูทำได้ดีกว่า
หรอ พี่ก็เชื่อ เอาวีเบอร์หนึ่งของพี่อยู่แล้ว
หนูทำปุ๊บซีน take เดียว
ทำให้น้องดูหน่อยน้องไม่ค่อยเป็นเลย
คือน้องเขาเพิ่งเข้าวงการ
เออเพิ่งเข้าอ่ะ ไม่ผ่าน
ต้องปรับอีกเยอะ
โยไม่ผ่านนะเดี๋ยวให้พี่เขาไปสอนนะ
โยชิหนูต้องปรับอีกเยอะเลยลูก หนูหนูต้องปรับอีกเยอะเลย ยังไม่ค่อยสวย
ไปดิ
บัฟมันไปก่อน มันสวยเกินอ่ะ
เคยถือว่าให้คนอื่นถือก็ได้แต่ว่าอยากมีส่วนร่วม จะได้รู้สึกว่าเออ คุณซี อี โอเขาทำทุกหน้าที่จริงๆ
ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ
พี่นัทแต่เดี๋ยวนิ่งนิด
วิ
โอเค ก็เดี๋ยวพอตอนกล้องตอนกล้องถอยแล้วทุกคนค่อยเอามือเข้ามามาร์กนี้นะ
โดนด่าแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเอามือเข้ามามาเดิมนะประมาณเดิมต้องเป๊ะนะจำได้นะ
วิจำได้ปะ อามา
อันนี้หนูหมุนแบบเดิม
โยจ๋าโยเล่นแบบเดิมเลยลูก
แกว่าฉันจำได้ปะเดี๋ยวมาดูว่ากี่เทค
และโทรศัพท์สามสองหนึ่งขึ้นมาเออ
ตายล่ามือใครสั่นมา
กูเหรอ
โอเคพี่นัทเข้าใกล้น้องเยอะไปนิดนึงออกมาหน่อย
วิ คือเสนอหน้าเกินอ่ะมือใกล้เกินอ่ะ
ขอพักเทปแบ็คที่หนึ่งได้ไหม
อ๋อ
สวยเลย
คือเมื่อยแขนมาก คือโยสบายมากโยแค่หมุนในขณะที่ฉันต้องแบบโฮแขนไว้
แขนสั่นอะเมื่อกี้
สิเหมือนตอนเป็นลีดเคยเป็นปะลีดมืออ่ะมันอย่างเงี้ย
ขาไว้
อีดอก คือดีนะเราทำฉากนี้ได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นแบบลีดโรงเรียนไงนึกออกปะ เออเราผ่านการฝึกขึ้นกาดมาละ แอปจับอืมเสร็จ จบเห็นไหมล่ะเหมือนเดิม แอปจับฉันเห็นอยู่คือเดี๋ยวช่างผมจะรู้สึกว่าเอ้ยจ้างแล้วไม่คุ้มเออแอปจับอีกหนึ่งรอบ
พี่ตาสดเลยไม่ยัง
เออ ไหมคะทุกคนพร้อมนะคะ ตี slate เราเริ่มเลยนะคะอ่ะนะคะ ถ่ายโฆษณาตัวใหม่เป็นเลนพลัสนะคะ Roll เอ หนึ่ง ช็อตสี่นะคะ take หนึ่ง เริ่ม ก่อนจะมีโยชิเนี่ย ก็มีกูนั่นแหละ เออ คือไม่ต้องเรียกคนเรากินฟีโรเน่แล้วก็แบบสวยกันได้ทุกคนเนอะคือเราจะทำมาให้ดูว่า เฮ้ยไม่ใช่ว่ากินแล้วต้องแบบว่าสวยมันโยชิคือทุกคนสวยได้ เออ หุยคุณพี่เลิศอะเหมือนจริงเหมือนหนูเป็นพรีเซนเตอร์เลยอะ คือความฝันเนี่ยอยากเป็นพรีเซนเตอร์ฟีโรเน่พลัสมาก แต่ว่าเขาไม่จ้าง วันนี้ก็เลยขอรับบทแอปแอปตีได้เลยนะพี่
อ่ะตีเลยนะ
คือตีหนูอะ
ช็อตสี่ take สาม
เอาจริงพี่ โอ้โห อยู่หรอมั้ง คือคัดเองได้เลย เซตแรกเราเสร็จแล้ว
ค่ะ
คือเป็นเซตที่ว่าสวย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสวย
เป็นตื่นมาสวย
ตลก
มะ พี่วีโทษนะคะ
เปลี่ยนเป็นตลก
ตรงนี้คือต่อให้ทำตลกก็ยังสวยนะคะ อ่ะไม่เชื่อหนึ่งสองสาม yellow เอา
สีเหลืองอะไร
เห็นไหมล่ะว่าตลกแต่ยังไหม
เออสวย
สวยคือผู้ชายชอบหญิงโกโก้เอาใหม่ สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
อ่ะมะม่วง
Mango
มีด
อ่ะมีด
อีโต้
ตลกตอนไหนนะ
เออ
ตลกตอนแรกตอนแรกนั่นแหละ เมื่อกี้แหละ ตลก
อันแรกตลกสุด
เหี้ยเกิน
Yellow ใส่ไงคะ
อันนี้คือที่คาดผมค่ะพี่ลูกโย
เน้นใหญ่เน้นตะโกนไว้ก่อนเหรอแม่
อันนี้คือที่คาดเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้จอสวยปะ
สวยมาก
เห็นไหม
มีใหญ่กว่านี้ไหม
ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้เป็นสร้อยคอค่ะ ใช่นี่ไง
อืมแบบ อุ๊ยดูแบบแฟชั่น
แฟชั่นแล้วมีความฟีโลเน่
ซื้อนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เลยได้ค่ะ
ได้ไหม โอเคจบงั้นเราแต่งเหมือนกันโอเคแต่ง
ไม่ไม่ต้องแต่งก็ได้ถ่ายเลย ไม่ต้องเปลี่ยนละ
<laughs>
สวยมากอ่ะมองไหล่มองไหล่หน่อย อุ้ยสวยเลยเลิศ พี่นัทมานี่เร็วพี่นัทไปไหนอะพี่นัทหายไปไหนอะ
อะไรหนู
โอ๊ยตายไม่ดูหน้าเสร็จไม่ดูอะไรเลยกะเปิดตัวแรงเลยมั้งน่ะไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้ว
อุ๊ย คืองานเงินไม่ทำแล้ว เห็นโยชิจุ้งอ่ะ เราก็เลยต้องเออมาขย่มหน้าผมใหม่สักเซตหนึ่งคือเรื่องของเรื่องอ่ะไหนๆเราก็เซต
สวยเลย
production เซตกองถ่ายอ่ะ มันหลายแสนแล้ว เราก็เลยเออแต่งอีกสักลุคเผื่อได้ภาพได้อะไรมาขายฟีโรเน่หน่อย โยชิมันเอาอยู่ไงนึกออกปะพร้อมพร้อมพร้อมป่ะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเออเออเออวุ่นวาย
เลิ
พร้อมมาดูหน้ากองแล้วค่ะ
ศเลิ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 ศ โห
อ้าว
คือ
เราก็ต้องแสดงความละมุน
ในซีนไม่มีเราเลยแต่แต่งตัวเยอะกว่าทุกคน
มันส่งบิวน้องไงแบบว่าบรรยากาศทุกคนในกองต้องแบบว่า
เราใส่ชุดเดียวกัน โอ้ตายเจ้ารอดเจ้าฆ่าหรือเอาตาย ให้เลือกเลยสามช้อย รอดฆ่าหรือตายรอดเนี่ยคือเสมอสูสี ฆ่าเนี่ยคือโยชิตายเลย
หรือเรา
หรือเราตายเอง
ไม่มีใครตายทุกคนแค่มีอะไรรู้ไหม ทุกคนแค่มีฟิโลเน
หนู่มีรอดยัง
กินยัง
ยัง
ฟิโลเน่กินก่อนลูกเนี้ย แล้วตอนนี้เข้าสู่ช็อตหลังของคลิปแล้วนะคะบอกเลยว่าสวยจึ้งมากลูกโยตาดีมากแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่นั้นมาคุมงาน ซี อี โอ สาวอีกหนึ่งท่านนะคะผู้ก่อตั้งฟิโลเน่ถึงแล้วค่ะ เชิญเสด็จค่ะ ชีบิวสวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้รู้สึกแบบว่าสานฝันมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าฟิโลเน่เราจะได้มี ที วี ซี แล้ว แล้ววันนี้คือโยชิสวยมาก อยากสวยอยากละมุนแบบโยชิต้องฟิโลเน่ละมุนแน่นะคะ ค่ะ
จึ้งใจมาก
ค่ะ จึ้งมาจึ้งมาชุดนี้แบบว่า
สาวฟิโลเน่มากคืนฟอร์มนึกย้อนถึงวันนั้นที่เราเลือกพรีเซนเตอร์เนาะ
คืนฟอร์มแล้ว โอ้
คือเครียดกันแบบมากเพราะจำได้ว่าตอนนั้นเราก็ฟิโลเน่ก็กำลังเติบโต
ไม่ผิด เริ่มเริ่ม
แล้วก็มีเงินก้อนอยู่แบบก้อนเดียว
ค่ะนึกถึงสมัยก่อนตอนที่ทำคลิปแรกๆนะคะ ก็จะเป็น feel บอกว่าถ่ายกันเองใช้กล้องมือถือก็จะเรียกบอกว่าเพื่อนๆคนรู้จักมาแบบร่วมจอยกัน แต่คือครั้งเนี้ยเป็นการถ่ายที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายที่มี detail แล้วก็ลงรายละเอียดที่แบบเยอะมากขึ้น ก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือย่างก้าวที่สำคัญของฟิโลเน่ที่จะเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือที่ผ่านมาเราสองคนอ่ะก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์เองรีวิวเองพรีเซนเตอร์เองพอเราโตขึ้นเนาะเราก็รู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะแบบไม่ได้มองคือคือเราเคยเป็นไอดอลในยุคนึง <laughs> แต่ว่ามันก็จะเป็นไปตามคลื่นของเวลาเนอะไหมซึ่งถ้าเรายังยึดตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อะแบรนด์คงอยู่ไม่ยาวขนาดนี้เราก็เครียดกันว่าเราจะเลือกใครดีที่จะมาเป็นแบบภาพของความเป็นฟิโลเน่ลูบุนแน่จากเราสองคนซึ่งมันยากนะคะ อ้อ
<laughs> คือโจทย์ของฟิโลเน่คือสวยสะกดแล้วเป็นแบบกลิ่นอายของผู้หญิงที่ดูเรารู้สึกว่าฉันอยากจะสวยให้ได้แบบนี้
เออ
ในสมองนั้นมีอยู่สองตัวเลือก
ถ้าเราเลือกแล้วอ่ะอีกคนนึงอ่ะก็ต้องเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแน่นอนอะไรเงี้ยที่เป็นแบรนด์แบบเออในตลาดในไทยเดียวกันอะไรเงี้ย
ใช่ ก็สรุปว่าเคาะไปเคาะมารู้สึกว่าเลือกได้แบบถูกต้องแล้วถูกใจที่สุด
ถูกต้อง ใช่
คือจำได้ว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยเราก็จะมีไลฟ์กับพี่นัทพี่บิวค่ะช่วงนั้นก็จะเป็นไลฟ์เมาท์มอยก่อนที่จะลงมิทิฟานี่แล้วก็ช่วงเก็บตัวเนี่ยก็จะมีอะไรนะแจ้งจับโยชิติดยาใช่ปะที่จะตำรวจพ่อมารวบถึงบ้านอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วติดฟิโลเน่นะคะเออก็จะเป็นคลิปแรกๆที่เราแบบถ่ายกัน
คือเราสองคนลดบทบาทตัวเองจากหน้ากล้องอ่ะมาอยู่เบื้องหลังมากขึ้นเพื่อที่เราจะเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นเหมือนอย่างเช่นถ้าตอนนั้นเรายังยึดตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อย่างเดียวอ่ะนะว่าเราจะเห็นจากแค่มุมเดียวเนาะแต่พอเราเริ่มมาในมุมของผู้บริหารมากขึ้นอ่ะ เราได้เห็นมุมมองที่มันแบบกว้างกว่าเดิม อืม
แต่จริงๆแล้วผู้หญิงของฟีโรเน่อะไม่ได้มีแค่แบบโยชินะ
ใช่ใช่ใช่
ยังมีแบบว่าอีกหลายๆคนที่แบบว่ากินจริงแล้วก็แบบมารีวิวให้ที่แบบเขาเห็นผลเยอะมากๆ
อืม ใช่ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รีวิวให้ด้วยนะคะ ความรู้สึกวันนี้ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวผลิตภัณฑ์อย่าง ฟีโรเน่ Plus มาก ก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด ซึ่งนายยังจำได้ว่าวันแรก ๆ ที่เราทำคลิปโฆษณาให้ฟีโรเน่ยังเป็น production ที่ใช้มือถือ แล้วก็ไม่มีทีมตากล้องไม่มีอะไรทั้งนั้น คือถ่ายกันเองทั้งหมดแล้ว location ก็เป็นแบบบ้านๆ งงๆ แต่ในวันนี้ฟีโรเน่กำลังก้าวเข้าสู่การทำโฆษณา ad ของ ที วี ซี หลัก ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีความยากในการยื่นคออมีข้อจำกัดต่างๆ แต่เราก็ทำสำเร็จจนได้นะก็ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้การันตี หลายๆคนรู้สึกว่าฟีโรเน่มีความน่าเชื่อถือ มีความอยากจะทานมากยิ่งขึ้น เวลาเจอความยากมันจะมีความรู้สึกโอ้ไม่เอาละไม่ทำแล้ว แต่ถ้าเราก้าวผ่านความยากนั้นไปได้อะเราจะรู้สึกว่าตอนเราอะเก่งขึ้น level up มากขึ้น นั่นคือ passion ที่นัททำกับฟีโรเน่มาตลอด แปด ปี
เจ้าหญิงมาก
เล่นเล่นนิดนึง สวยมากแป๊บนึงนะชุดมันบังหน้าไปหน่อยนึง
มันไม่ตก
ช่อเดียวช่อเดียวไอ้คลื่นนั้นนะเออแต่เอาแบบเมื่อกี้ใหม่เลยพี่โย
เออ อีก อุ้ยเออดีเก่งเลย
เอาแบบเมื่อกี้เลยเออ
จริงๆวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆที่แบบว่าฟีโรเน่เราแบบเจริญเติบโตแบบก้าวเข้าสู่ปีที่แปดอย่างแบบมั่นคงนะคะตอนแรกคือเริ่มทำคือเริ่มทำกันเองแบบไม่คิดว่าจะได้รับแบบเสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้
ผ่านมาก็ แปด ปีนะคะสำหรับ ฟีโรเน่ Plus ก็รู้สึกว่าคือเติบโตแบบขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบเคยคิดนะว่า ฟีโรเน่ Plus เนี่ยจะเติบโตได้แบบขนาดไหนตั้งแต่ตอนที่รวม หนึ่งร้อย คนฟีโรเน่ตอนนั้นก็คือยิ่งใหญ่มากแล้วนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมาถึงขั้นแบบ ที วี ซี นะคะแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รอลุ้นอีกต่อไปว่าก้าวต่อๆไปของ ฟีโรเน่ Plus เนี่ยจะเป็นยังไงก็อยู่เคียงข้างฟีโรเน่ตลอดค่ะ
ใน part หลังเนี่ยเราก็เรื่องของแสงนะคะที่จะเป็น background เป็นภาพแบบแสงครึ่งวงกลมที่จะไล่โทนสีเหมือนสีกล่องของฟีโรเน่ทุกอย่างมีความหมายสอดแทรกหมดเลยนะคะ อย่างเรื่องของสีเนี่ยคือชมพูก็จริงแต่ว่าชมพูก็จะมีหลายโทนเนาะเราก็เลือกเป็นโทนชมพูติด peach peach rose gold นะคะเพื่อให้เหมือนกับหน้ากล่อง product ของเรา แล้วก็จะมีการเล่น flare หน้ากล้องกับตัวลูกปัดที่เพิ่มความแบบความฟุ้งความละมุน และสุดท้ายกิมมิกหนึ่งอย่างนะคะคือแสงที่สาดเข้ามาหน้าโยชิเนี่ยก็จะเกิดจากแสงที่มันสะท้อนผ่านกระจกนั่นเองค่ะเสร็จแล้
เย้
ว ที วี ซี ตัวแรกของฟีโรเน่
อยากอยากเห็นของจริงแล้วอ่ะ
เนาะ
เอออยากเห็นเหมือนกัน
ก็โยก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบต่อเนื่องมายาวเลย แล้วก็ต้องขอบคุณแบบทุกๆฝ่ายที่แบบสนับสนุนโย แล้วก็เห็นโอกาสของเด็กคนนี้ที่เป็นตัวแทนของ ฟีโรเน่ พลัส ค่ะ ก็อยากจะทำแบบเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดจริง
เอางี้เป็นไงบ้างการถ่ายวันนี้
ๆตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยกว่านี้นะ แต่ก็คือแบบด้วยความที่กองเขาสนุกมากอยู่แล้ว
อืม เออ
ก็เลยทำให้แบบเวลามันผ่านไปเร็วค่ะ
ตัวพี่ก็คิดว่าจะถ่ายนานกว่านี้เพราะเราเราจองคิวสตูหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแต่บอกว่าตอนนี้เวลาแค่บ่ายโมงเสร็จแล้ว
ค่ะ
คือลดเวลาไปครึ่งหนึ่งใครที่อยากเห็นคลิป ที วี ซี ตัวนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์รอกันไว้ด้วยเนาะ
การถ่ายในวันนี้นะคะก็คือไม่ใช่แม่ที่ตื่นเต้นหนูก็คือตื่นเต้นมากคือไม่รู้ว่าแบบเห็นตัวเองในทีวีจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือนึกภาพไม่ออกเลยอะ
เออ
ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่าจนกว่าจะได้เห็น
<laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนเนาะใครที่อยากดูแลตัวเอง จบในแคปซูลเดียวนะคะ เป็นทั้งอาหารผิวแล้วก็ฮอร์โมนในตัวด้วย ก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลย เดี๋ยวนี้เราสั่งสาวฟิโลเน่ลาไปก่อนนะคะฟิโลเน่พลัส
ที่สุดของความละมุน
ที่สุดของความละมุน
ไม่ว่าบทบาทไหนก็ยิ้มทุกเวลา โยชิชอบและเลือกฟิโลเน่พลัสมีส่วนผสมที่น่าสนใจ สิบสอง ชนิด เพราะรักตัวเอง เพิ่มตัวเลือกในการใส่ใจตัวเองแบบโยชิวันละแคปซูล ตรงนี้เลยฟิโลเน่พลัส
ฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนแสบแสบ
พี่นัทลองทำนี้
คือถ้าน้องไม่ตาย
พี่ลองทำนี้
เพราะน้องกินฟิโลเน่
พี่ลองทำ
จะเอายังสวยอยู่หรือเอาเละเลย
เอาเลยอ่ะ
ไม่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ไงเราก็ต้องทำ
อ่ะต้องลองดู
ลองดูลอง
ลองดู
คือเอางี้นะเมื่อกี้โยติดสวยเกิน คือคนสวยจริงอ่ะเขาไม่ต้องแบบกลัวอะไรมาก เพราะว่าทำหน้าไงเขาก็สวย
โอเคห้าสี่สามสอง
ฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนแซ่บ
ไปไปเลิกกองเลิกกองไป
โยชิหัวเราะพี่หมายความว่ายังไงคะ
แปลว่าผ่านค่ะคุณทำได้แล้ว
อะไรลองสิคะแซ่บ